นอน ง่วงไหมจ๊ะ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่
ไม่ง่วง คิดถึงแม่แอนไหม
มามามา
คิดถึงแม่แอนไหมแม่แอนอยู่ไหน
ไม่แมน
ไม่แมน
นอนอยู่
แม่นอนอยู่ <laughs> พ่อนอนอยู่ไหม
ไม่พ่อนอนอยู่
พ่อไม่อยู่พ่อไปร้อยเอ็ด
เอา
แล้วพ่อไปตั้งแต่เช้านู่นน่ะ หนูทำไมไม่ไปกับพ่อล่ะ ฮะ ไหน วันนี้ Happy Birthday ย่าหวีนี่ Happy Birthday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  to you ย่าหวี Happy Birthday ย่าหวีนะคะ ย่าหวีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่หยุด
ไม่จุด <laughs> นอนได้แล้วค่ะพี่พลอย
มาเจอบ่อย
นอนไหม
ไม่นอน
ไม่นอน
นอนอยู่
ไม่นอนอยู่ ไม่นอนอยู่แล้วทำอะไรอยู่
พ่อนอน ไม่ถึงไม่ถึงเลย
อะไรไม่ถึงเลย
น้องจะน้องน้องก็การนะ นั่น ไม่ไหวน้องไม่ไหวน้อง
<laughs> น้องทำอะไรอยู่อะลูก
น้อง จ้า
น้องทำอะไรอยู่
น้องที่แต่งง่าย นอนไปนู่นแดง
เหรอ
แดดตาแดดและเดียว
โอ้
เสียด้วยดู อะไรยิงข้างนี้
ทำไมอะ น้องอย่าโดดใส่พลอยนะ ระวังนะน้องอย่าขาหักนะอย่าโดดลงมานะบอกน้องก่อน ไม่หลับเลยเหรอคะ
ไม่ดับไม่ดับมา ไม่ตกยาก
ยังเหรอลูก
เอ๊ะน้อง มาเยอะมาเยอะจ้ามาเยอะมา น้องจะ
น้องสาวบ้านห้วยอะไร
เฮ้ย
อำเภอ อะไรลูก
ไม่
อำเภอ
ถึง
จังหวัดขอน
แดง
เขาอยู่บ้านห้วยเตยอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นเขาว่า
อันนี้เขียนดูไหน
เสื้อยายไม่หมด
เขียนชายดูไหน
อยู่ข้างนอกไงลูกอยู่ข้างนอกนู่นไง นู่น
นั่งก่อน
นั่งก่อน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
น้ำมีเลยน้ำมีเลย
น้ำไม่มีเลย